สองจากบนไงสองจากบนออก บนสุดออก ล่างสุดออก ใต้สุดออกที่เหลือยืน โอเคอ้าวรัวออกเต้น โอเคน่ารักมากเอาตั้งลงนะคะจะได้สร้างความคุ้นเคยให้กลุ่มตัวเองนั่นแหละ คนที่เป็นหัวหน้าทีมนะคะ
ดังๆหน่อยนะคะดังๆหน่อย3 4 ชัวร์ วันชัวร์ก้าวมาข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งค่ะ พร้อมนะคะ เอาแล้ววันนี้ อ้าวสัญลักษณ์ชื่อกลุ่มก่อนค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมสัญลักษณ์นะคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะเสียงดังฟังชัดนะคะ3 4อะไรนะ ไม่ได้ยิน อีกครั้งนะคะโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง3 4
โอ๊ย เรา
ขอคำแปลด้วยค่ะ
แปลว่าร้อนมากค่ะร้อน
แปลว่าร้อนมาก อะไรนะอีก